สวัสดียามเช้าๆครับสวัสดี เช้านี้ที่บ้านบึง จังหวัดชลบุรี เดี๋ยวจัดให้หนึ่งผลงานเพลง เหลือบเหลือบตาไปเห็นรถที่มีสติกเกอร์ เยอะๆต้องจัดให้หน่อย อ่ะฮะ เทรลเลอร์คันนี้ก็มีฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> มีตอบมานิดนึงอีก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 จัดไปหนึ่งผลงานเพลงนี่นี่คันข้างหน้านี่คันข้างหน้านี่หกล้อนี่หกล้อ ซ้ายมือซ้ายมือหกล้อซ้ายมือนี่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 ซ้ายมือซ้ายมือ เดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งผลงานเพลง มีสติกเกอร์ที่บางโคนเยอะแยะเลยอ๋ออ๋อออกมาออกมาออกมาแหมได้เรื่องได้เรื่องอ่ะฮะอ่ะฮะ คันนี้นะครับคันข้างหน้านี่แหละครับอ่า เช้านี้อากาศแจ่มใสที่บ้านบึงณเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที จัดให้หน่อยจัดให้หน่อยสายมือนี่แหละครับ สุดยอด รักนะจุ๊บจุ๊บสุนทรสิทธิศักดิ์ครับผม